ค่ะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ เรามาดูกันนะคะ ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างเช่นเคยนะ อาจารย์ต้องบอกเสมอว่าดูดวงในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะ ดูอย่างมีสตินะ ดูเป็นเพียง guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ หากท่านใดสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็ทักใน ไลน์แอดเท่านั้นนะจ๊ะ ตามที่อาจารย์ขึ้นเลย ส่วนพวกหินมงคลหรือเบอร์มงคลต่างๆก็มาปรึกษาได้ แต่ถ้าหินมงคลอาจารย์ไม่ได้เลือกตามวันเดือนปีเกิดนะ อาจารย์จะมองว่าคนเรามันจุดประสงค์ต่างกัน หรือว่าความชอบต่างกัน แต่ถ้าอาจารย์เลือกให้คุณไม่ชอบขึ้นมาอาจารย์ก็คิดว่ามันจะลำบากอาจารย์เอง อาจารย์เลยบอกว่าถ้าคุณชอบยังไง สรรพคุณพุทธคุณที่อาจารย์เขียนเข้าไปหรือว่าความหมายของหินนะคะ ซึ่งอาจารย์นำนำเข้ามาเป็นหินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คัดเองแล้วก็ร้อยเอง มีจำนวนจำกัดนะคะ บางชนิดอาจารย์จะไม่ได้เอามาเยอะอยู่แล้วนะคะ หมดคือหมด เพราะว่าอ่ามันก็จะมาเติมใหม่เรื่อยๆ แต่อาจจะนานนิดนึงอะไรบางเนี้ย เพราะว่าอาจารย์ทำคนเดียวแล้วก็ทำแบบอ่ะทำร่วมกับแฟนอะนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกคือ มันด้วยความที่อาจารย์ทำเองร้อยเองแล้วอาจารย์เหมือนคัดสรรจริงๆอะค่ะ อยากให้มันเป็นเฉพาะพิเศษสำหรับบุคคลโดยเฉพาะเลย ก็เลยบอกว่าถ้าฉันถ้าคุณชอบให้ไปดูในไทม์ไลน์ของ ไลน์ แอดในใน ไลน์ แอดของอาจารย์นะคะ จะกดเข้าไปที่ตัวแบบตัวรูปภาพ home อะค่ะ ตัวรูปภาพบ้านนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นเองว่าถ้าอันไหนยังมี available อยู่หรือว่ายังขายอยู่ก็จะมีราคาติดนะคะ หากราคารับไหวก็ค่อยทักมาหาอาจารย์นะคะ อ่ะเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่ะโดยใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ หากท่านใดชอบเหมือนหินชนิดไหนอาจารย์ก็จะใช้ไพ่พระพิฆเนศจับเพิ่มคัดเพิ่มให้ว่าเหมาะสำหรับตัวคุณไหมประมาณนี้นะคะอ่ะเรามาดูกัน สำหรับชาวราศีธนูได้ไพ่ Promise of the Future นะคะ แล้วก็ Surrender นะคะอืมในดวงของท่านจะเป็นอย่างไรในเดือนนี้ Energetic Movement นะคะ Generosity นะคะ อ่า เรามาดูโดยรอบนะคะ จะได้ไพ่อะไรบ้าง The Lover, King of Cups, Four of Wands, Ten of Swords, The Death, Ten of Cups, King of Pentacles, Ace of Cups, Queen of Wands, The Magician, Four of Pentacles, and the last one อันสุดท้ายนะคะ The Temperance เอ่อ The Hierophant ขออภัยนะคะ The Hierophant เป็นไพ่พระนะคะ ไพ่ในเดือนนี้ของคุณเนี่ยขึ้นค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ แต่แค่ว่าต้องวิ่งเต้นเยอะๆนิดนึงนะคะ แต่มันถ้าใครทำอาชีพที่ต้องวิ่งเต้นตลอดเวลาเดือนนี้ค่อนข้าง work ค่อนข้างดีนะคะ หรือว่าสมมตินะงานพวกงาน wedding งานต้องจับหาคู่อะไรพวกนี้ค่อนข้าง work มากนะ งานที่ไม่อยู่ติดกับที่ต้องเดินทางตลอดเวลาเดือนนี้ดีมาก แต่คุณจะได้รับการ support จากผู้ญาติผู้ญาติผู้ใหญ่อะหรือว่าแม้กระทั่งแบบคนที่เป็นผู้ใหญ่ในทีมงานก็ได้นะคะ ถึงคุณจะเหมือนมีปัญหาหรือติดขัดอะไร จะมีคนร่วมมือเข้ามาช่วยความช่วยเหลือของคุณแบบกับกับคุณตลอดเวลา คุณไม่ต้องห่วงตรงจุดนี้เลย ไพ่ก็เลยขึ้นว่าคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังในเรื่องงานโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณได้รับโอกาส ได้รับสิ่งใหม่ๆ ได้รับเหมือนการยอมรับในเรื่องการงานก็ได้ หรือว่ามีคนเห็นค่าคุณในการทำงานก็ได้ หรือว่า ผู้ใหญ่เริ่มเห็นผลงานแล้ว เมื่อก่อนอาจจะแบบคนไม่ค่อยเห็นคุณว่าคุณทำอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ย มีคนเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณและ แต่แค่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีศัตรูหมู่มารเป็นเรื่องปกตินะคะ คือ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนอยู่กับ environment หรือว่าอยู่กับสถานที่ทำงานอะไรหรือแม้กระทั่งธุรกิจมันย่อมมีคู่แข่งเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าสมัยนี้มันมีการแข่งขันสูงอยู่แล้วค่ะ ทุกคนแย่งอาชีพในการทำหมดนะคะ มันก็เลยบอกว่าใครเด่นก็อยู่กันต่อไปได้ ใครที่เอ่ออยู่กันได้ระยะหนึ่งก็ต้องหาอย่างอื่นทำค่ะ แต่อาจารย์มองว่าในดวงของคุณเนี่ยดวงเดือนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ต้องยิ่งวิ่งเต้นยิ่งได้เงินเยอะ หรือว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งได้ดีอะค่ะ คุณจะไม่เสียแรงเปล่า บางคนบอกว่าเสียแรงเปล่ามากคือแบบเหมือน เหงื่อตกไปเยอะมากปาดเหงื่อไปเยอะมากแต่เหมือนยังไม่ได้อะไรดีๆกลับมา แต่ครั้งนี้มันจะตอบแทนคุณกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์มาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกให้เลยนะจ๊ะ มันเป็นยังไง เอ่อไพ่ขึ้นห้าดาบนะคะ อ่าไพ่ขึ้น Knight of Wands นะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้น The Moon คืออย่าไปกลัวมันค่ะ จริงๆไพ่ขึ้นดีตั้งแต่ต้นเนี่ย ไพ่ขึ้น The Lover ไพ่ขึ้นเป็นลักษณะที่ energetic movement นะคะ หรือว่ามีคนให้ความเมตตาคุณเยอะ แต่คุณอย่าไปกลัว อย่าไปคิดลบ ถ้าคุณยิ่งคิดลบเป็นตามนั้นล่ะค่ะ แต่เดือนนี้มันมีโอกาสก้าวหน้าสูง แต่ก่อนจะได้ดีต้องต้องเหนื่อยก่อน ต้องหืดขึ้นคอก่อนที่จะได้ดี ฉะนั้นเลยบอกว่ามันอาจจะมีคนพยายามมาขัดแข้งขัดขาเรา แต่ถ้าเราดีจริง เราไม่ต้องไปกลัวเขานะคะ แล้วก็อย่าไปคิดวิตกจริต เพราะว่าเดือนนี้ของคุณเนี่ยเป็นลักษณะที่คิดเยอะคิดมากเลยคิดทุกอย่าง คือทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่แบบไม่จำเป็นต้องคิดเยอะอะไรมากขนาดนั้น ยิ่งคุณคิดอะไรล่วงหน้าเยอะเกินไปถามว่าดีไหมมันก็เหมือนเป็นการวางแผน แต่ถ้าคุณ คิดเยอะแล้วมันไร้ประโยชน์อ่ะมันมันรกสมองอะค่ะมันรกเซลล์สมองอะเราเอาสมองตรงนี้ไปคิดวางแผนที่จะทำยังไงให้ธุรกิจหรือว่าการงานของคุณก้าวหน้าแต่แปลได้เหมือนกันว่าดวงเดือนนี้ของคุณมันกำลังจะจากจากสิ่งเดิมไปสู่สิ่งใหม่มันแปลว่ามีการลาออกเกิดขึ้นก็ได้หรือว่าโยกย้ายจากตำแหน่งเดิมไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าแปลแง่เสียเลยนะคุณต้องระมัดระวังการตกจากตำแหน่งนะคะหรือว่ามีการลาออกเกิดขึ้นที่แบบไม่ได้ไม่ได้คาดหวังที่จะต้องลาออกอะค่ะเอ่อเป็นลักษณะที่โดนให้ออกก็ได้นะคะหรือว่ามีการ turnover ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะฉะนั้นกิ่งฟ้ามองเลยว่าคุณอาจจะต้องหางานรองรับก่อนก็ได้หรือช่วงนี้ถ้าคุณคิดที่จะหางานใหม่ก็คือสามารถที่จะไปได้อยู่เหมือนกันแต่แค่ว่าคุณต้องศึกษาข้อมูลนะคะหรือว่าร่อนเรซูเม่เยอะๆหรือว่าถ้าใครคิดจะจะย้ายแบบสถานที่ทำงานหรือเป็นเหมือนย้ายสาขาบางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะก็คือย้ายได้แต่คุณต้องศึกษาพื้นที่ตรงนั้นว่าเฮ้ยจะทำการตลาดดีหรือเปล่าจะมีคนเดินผ่านใครจะมาซื้อสินค้ากับเราหรือเปล่านะคะหรือว่ามองดูว่าเราร่วมหุ้นกับคนนี้ได้หรือไม่เพราะว่าในเดือนนี้ของคุณอาจจะมีการร่วมหุ้นนะคะเหมือนจอยกับคนอื่นหรือว่ามีการทำอะไรร่วมกับธุรกิจคนอื่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าถ้าทำเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะช่วยเหลือกันได้ดีหรือว่าอาชีพเป็นงานแบบงานประจำของคุณอาจจะเป็น ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือทำงานเป็นทีมในเดือนนี้ถ้ามันอึดอัดหน่อยแต่มันก็จะเหมือนกับว่าผ่านพ้นไปด้วยดีเหมือนช่วยเหลือสุดท้ายก็คือประสบความสำเร็จทั้งกลุ่มเลยนะคะก็ขอให้โชคดีละกันตรงจุดนี้แต่คุณต้องเลิกเรื่องความวิตกจริตของคุณนะแต่เดือนนี้ใครทำอาชีพพวกสมมติครูบาอาจารย์สอนพิเศษนะคะเป็นล่ามภาษาก็ได้หรือว่าเป็นงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่างานที่ไม่อยู่ติดกับที่ต้องเดินทางเป็นพวกเซลล์อะไรเงี้ยเดินทางตลอดเวลาเลยไกด์ทัวร์อะไรพวกเนี้ยรุ่งมากนะคะหรือเป็นครูบาอาจารย์ที่ต้องสอนคนอื่นหรือว่ามีเรียนสอนพิเศษได้เงินเพิ่มเติมค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะเงินค่อนข้างเข้าดีพอสมควรนะคะแต่คุณก็ใช้เก่งตามตาม <laughs> ตามที่หาเก่งคือถ้าคิดจะใช้เก่งคุณต้องหาเก่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับการเงินนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกคือไพ่ขึ้นสองเหรียญคือเงินค่อนข้างใช้ออกไปเยอะไพ่ขึ้นสิบดาบไพ่ขึ้น The Death คือคุณอาจจะหมดเงินไปกับเขาเรียกว่าหนี้สินนะคะสิ่งเดิมๆหรือว่าชดใช้หนี้สินให้คนอื่นก็ได้ไพ่ขึ้น Hangman ขึ้นมานะคะหรือว่าเงินค่อนข้างออกจะเยอะคือไพ่มันขึ้นว่าเหมือนการทำบุญไพ่มันขึ้นว่าคุณต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นแต่ถ้าคุณเหมือนแบบช่วยเหลือคนอื่นตลอดในเดือนนี้อาจจะต้องช่วยเหลืออีกอีกใจหนึ่งนะคะหรือว่าคุณอาจจะเสียเงินไปกับบุตรก็ได้หรือไปกับหลานก็ได้หรือว่าเลี้ยงหลานก็ได้นะคะแต่เงินของคุณเนี่ยมันจะมีค่านะก็คือถ้าคุณยิ่งให้คุณยิ่งได้ค่ะแต่ต้องให้โดยที่ไม่ตัวเองไม่เดือดร้อนด้วยนะคะแต่เดือนนี้ของคุณเนี่ยถ้าใครทำอาชีพอีกหนึ่งอย่างนะพวกอาหารน่ะจะเงินเข้ามาดีมากเป็นพิเศษเลยนะคะแต่เดือนนี้อาจารย์มองว่าถ้าถึงคุณไม่มีเงินสมมตินะเงินมันร่อยหรอมันก็จะมีเหมือนโอกาสยืมหนี้ยืมสินคนอื่นนะคะแต่คุณก็ต้องคืนด้วยนะจ๊ะหรือว่ากู้ธนาคารผ่านก็ได้หรือว่าได้สิ่งที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะฉะนั้นในเดือนนี้ของคุณเนี่ยเงินอาจจะใช้เยอะแต่คุณก็มีเงินแบบ backup อยู่หรือเป็นเงินเก่าของคุณที่เก็บในธนาคารอยู่แล้วก็ได้หรือว่าเป็นเงินผล ปันผลต่างๆที่คุณจะได้กลับคืนมาก็ได้นะคะ อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่แค่ว่าช่วงนี้คุณใช้เงินเก่งมาก สิ้นเปลืองมาก หรือมีเหตุที่ต้องใช้ตังค์ออกไปเยอะ เหมือนชดใช้อ่ะ เหมือนออกแนวแบบบางคนผ่อนรถผ่อนบ้านก็ยังต้องเงินออกไปเรื่อยๆนะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆเช่นกันค่ะ ไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้ สำหรับเรื่องความรักคนโสดนะคะ เรามาดูกัน คนโสดในเดือนนี้ไพ่มันขึ้นว่าให้อยู่นิ่งๆก่อน เพราะไพ่ขึ้นเป็นห้า ห้าเหรียญนะคะ แล้วไพ่ขึ้น แต่ไพ่ขึ้นว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณแน่ๆ อาจจะเป็นรักครั้งเก่า หรือว่าเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบก็ได้ หรือคนที่คุณเคยคุยก็ได้ หรือเป็นลักษณะที่เหมือนมันสเปคที่คุณเคยตั้งเอาไว้ หรือว่าลักษณะอาจจะคล้ายๆกับแฟนเก่าของคุณก็ได้นะ เข้ามาจีบคุณ แต่ไพ่ขึ้นว่าให้ศึกษากันนานๆ เพราะว่าไพ่มันอาจจะขึ้นว่าคุณได้งูพิษมาเป็นแฟน <laughs> นะคะ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรมาเป็นแฟนนั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณกำลังรอแฟนเก่าอยู่ มันเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมา แต่เขาก็จะทำปัญหาให้กับคุณ หรือว่ากลับมาทุกข์กันเหมือนเดิม ฉะนั้นถ้าปล่อยได้ let it go คือปล่อยเถอะนะคะ เอ่อ แล้วก็อย่าอย่านำพาสิ่งเรื่องที่ไม่ดีเข้ามา เพราะว่าการงานกับการเงินคุณใกล้จะดีขึ้นแล้ว หรือกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วนะคะ โอเค แล้วก็เรามาดูต่อนะคะ สำหรับ เอ่อ เรื่องคนที่เป็น อ่ะ มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง ถ้ามีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้เนี่ย มีโอกาสมีข่าวดีแต่งงานสูงมากเลยนะคะ จะรักกันมากกว่าเดิมมากๆเลย คนที่มีแฟนเนี่ย คือเลยบอกว่าเป็นในทางที่ดีมากเลยนะคะ หรือว่ามีโอกาสมีบุตรก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแค่เป็นแฟนกันยังไม่แต่งงาน แต่ก็มีโอกาสที่จะก้าวข้ามขั้นไปอีกอัน อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ หรือว่า lucky in game lucky in love นั่นเองนะคะ สองอย่างเลยนะคะ เรามาดูสำหรับคนที่แต่งงานแล้ว ปกติดีนะคะ เนื้อหอมด้วยจริงๆแล้วคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่ารักแฟนมากขึ้นหรือแฟนรักเรามากขึ้นนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเปย์ให้เราเยอะขึ้นก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเป็นยังไงบ้าง สุขภาพช่วงนี้อ้วนขึ้นนะคะ จะน้ำหนักขึ้นนิดนึงนะ ต้องระมัดระวังพวกเลือดนะคะ ต่างๆ อาจจะพวกไขมันในเส้นเลือดอุดตันต่างๆ แต่ไพ่โดยรวมไม่ได้ขึ้นอะไรน่ากลัวนะ ไพ่ขึ้นค่อนข้างดี แต่แค่ว่าอาจจะ กินเยอะมากขึ้นนะคะ เหมือนธาตุมันหนักมากขึ้น หรือว่าเรื่องท้องไส้อาจจะปั่นป่วนนิดนึงในช่วงนี้นะคะ ก็ระมัดระวังนิดนึงด้วยนะคะ หรือบางคนถ้าคิดที่จะมีบุตรก็มีโอกาสน้ำหนักขึ้นเพราะมีบุตรได้ด้วยนะจ๊ะ อ่า ส่วนเรื่องพระคาถานะ แนะนำเป็นยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ ให้ไปสวดเอายอดพระกันไตรปิฎกนะคะ อย่าลืมอาราธนาศีลห้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเรื่องขจัดหมู่มารต่างๆ ใช้บทชื่อว่าพาหุงนะคะ แต่ถ้าหินนะคะ แนะนำเป็นหินอันนี้ อันนี้อาจารย์จัดทำขึ้นมาเองนะคะ เป็นตัวโอมนะคะ อ่า แล้วก็มีเป็นตัว Onyx นะคะ เป็น Onyx มันนะคะ ขจัดสิ่งชั่วร้าย และ Moonstone จะอาจารย์ให้ชื่อนี้ว่า The Explosion of Evil Love นะคะ คือ คือใครที่คิดไม่ดีกับเรา หรือว่า ความรักที่แย่ๆเข้ามา หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรจะกระจายออกไป หรือขจัดออกไปนั่นเองนะคะ จะทำให้มันหลุดพ้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้อาจารย์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณต้องใช้หินอันนี้เสมอไปนะคะ ไม่ใช่ว่าคนราศีธนูต้องอันนี้นะ อาจารย์ให้คุณเข้าไปดูในไทม์ไลน์ของ ไลน์ แอดเผื่อคุณชอบนะคะ ราคาอันนี้ก็สมเหตุสมผลนะคะ ไม่ได้ราคาสูงมากจนเกินไปนะคะ แต่อันนี้คือคือสุดยอดหินที่ขายดีอีกอันหนึ่งนะคะ เป็น best seller อีกอันหนึ่งนะคะ หากท่านใดสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้อาจารย์มองว่าน่าจะเสร็จสิ้นในการทำนายดวงแล้วนะคะ ขอให้ชาวชาวราศีธนูมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ ประสบความสำเร็จทุกประการตามที่ตั้งใจเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะคะ โดยการเข้าไปในช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะอ่าแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นช่องของอาจารย์นะอ่าแล้วก็คุณก็กดเข้าไปในช่องนะคะอ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นหน้านะคะจอของช่อง Channel ของอาจารย์กิ่งฟ้า สองสี่หกห้า นะคะ กด subscribe เลย กดติดตามนะคะ ตรงปุ่มสีแดง มันก็จะขึ้นว่าคุณติดตามแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องกด กระดิ่งตรงนี้ด้านข้างด้วย เพราะว่าคุณจะได้รับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะในการดูดวงของช่องกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ